นะครับน้ำมาช่วยเราดูแลทางชลประทานแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอบจนะครับท่านนายกได้ได้มาทำเต็มกำลังร่วมกับหน่วยงานที่ทำกันอยู่แล้วนะครับเราจะเติมน้ำในบึงอีกประมาณหนึ่งล้านคิวนะครับเพื่อที่จะให้มันดันขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรเราเชื่อว่าน้ำที่เข้ามาหนึ่งล้านคิวระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ช่วงนี้คนพิจิตรเราเดือดร้อนมากผมอยากจะใช้คำว่าอย่าทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ วันไหนที่ผมโดนกดดันจากพี่น้องประชาชนว่าไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ปล่อยให้คนจุดลอยนวลอยู่ได้เนี่ยผมอาจจะต้องใช้มาตรการก็คือทุบหม้อข้าวกันไปหมดห้ามเข้า นะครับเพราะจริงๆพื้นที่นี้มันห้ามเข้าได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ที่มีการดูแลพิเศษ นะครับ
ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ทำยังไงเราจะดับไฟในบึงซะก่อน ก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับ ชลประทานพิษณุโลก ที่ได้ปล่อยน้ำมาที่วังจันทร์ แล้วมาที่วัดขนุนตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยน้ำเข้าบึง สัก ล้านกว่า ลูกบาศก์เมตรนะครับก็จะได้ช่วยเบื้องต้นนะครับ ก็เรียนว่าการแก้ปัญหาตรงนี้ต้องขออาศัยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วย นะครับในการที่จะได้ เข้าไปในพื้นที่ที่ไฟกำลังกุ่นๆอยู่นะครับก็เรียนว่าการแก้ปัญหาเหล่านี้ จะต้องนำน้ำเติมบึงให้มากที่สุด ตอนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาวางแผนอีกทีว่า จะแก้ปัญหาระยะปานกลาง ระยะยาวยังไงครับ ลักษณะนี้แก้ปัญหาอย่างนี้ก่อน นะฮะในรายละเอียดเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยว่าจะระมัดข้อขนาดนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากชลประทาน ห้าพันไร่เนี่ยกว่าจะได้ ยกระดับน้ำเนี่ยมันยิ่ง ต้องเอา เอาหลักๆตรงไหนที่ ไอ้ข้างเมืองก็เจอตรงนี้
มีห้างนาหมดไปแล้วเนี่ยไฟไหม้ไปแล้ว ห้างนาแถวนี้ไฟ
เออเดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้หมดนะครับ